เราสิมาอัปเดตเรื่องบ้านจักหน่อยหลังจากที่ก็บอกไปแล้วจ้ะฝั่งนี้ ก็บอก ว่านี่เพิ่นก็ แสงหลากก็มาตีประตูให้แล้วก็บูมก่อได้น้อยหนึ่งจ้ะนี่ หัวแต่ก่อได้ซ้ำนี้แหละ โอ้ว่างก็บ่ได้เฮ็ดหัวแต่ได้เฮ็ดมื้อนี้แหละ จังค่อยสิเอาไม้ไผ่มาต่อหนังร้านก่อต่อเสร็จจังค่อยสิถ่ายให้เบิ่งอีกเด้อจ้ะ ติด บานประตูกัน วงกบเขาตั้งไว้ให้แล้ว รอสางออกมาเขียนะวง ปูก็ย่านแต่อันนี้บ่บวม <laughs> ย่านแต่อิฐบล็อกถล่มบ่ปู นางฟังนี่แล้วแล้ว แต่หมู่บ้านนี่จะว่ามืดแล้วได้ถ่ายมาถ่ายยามนี้ ผมว่าสิติด บานพับประตู น็อตกับหัวขาด นั่นที่เก่าบานพับมันเก่ามานำประตูแต่เนี่ย น็อตใหม่มันเจาะจังใด หัวขาด ทั้งมันเจาะหูไว้เหรอบานทับมันบ่ได้หูเก่าถ้าหูเก่าเดี๋ยวนี้เข้าง่ายอยู่ บ่ได้สร้างเฮ็ดให้เอ้านี่ดินี่ตอนนี้มึงดึงน็อตออกไปแล้วบ่นี่ มันบ้านพับมันเก่ามันคันหูเก่ามันเข้าง่ายอยู่เนาะบวม มันแต่คือบ่หำแหละ ยิงมึงดิ น็อตหัวขาดครับ มีแต่ผีหัวขาด แล้วหัวขาดค่อยๆยิงบุ้มอย่ายิงแห้ง น็อตมันแห้งค่อยๆอยู่